ว่าคุณปอบเปยนั้นอยู่ในเซิร์ฟเปล่าเผลอๆกดเผลอกดไอ้นั่นก็ได้ใครรู้
แม่ง มึงฟังกูนะตอนเนี้ยกูหลุดไป3 รอบละ ไอ้ไลฟ์กูตัดไป3 รอบละตอนเนี้ย
ถ้ากูเผลอแปลงเป็นสี่แขนกูต้องอ้างแอดมินว่าอะไรวะ บอกว่ากูกดผิด
มือลั่น มือลั่นกดผิดนู่นนี่นั่น
ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจว่าคือมันปรับตัวเขาคือกูโดนสายฟ้าไม่ได้อะกูไม่เจ็บไอ้เหี้ย
แต่มึงโดนของกูยังเจ็บอยู่นะ ไอ้
เยอะมากครับ
เจ้าไคเนอร์
งัดแม่งเลย ปัดแอร์ออนแอร์ออนแอร์
รอนะรอมึงรอกูนะ กูกำลังเข้ามึงจะรู้ แม่ง รอแป๊บ กำลังฟื้นคืนสภาพ เอาละฟื้นเสร็จแล้ว ต่อในต่อแล้วต่ออีกทีรู้ไหม แม่งกูต่อ3 รอบแล้วนะเว้ยการตีมึงเนี่ยไลฟ์แรกเลยอะ ที่กูมีอยู่4 ไลฟ์เนี่ย
อย่าจะตีกูอีกกูจริงๆด้วยนะเอาไหม อยากให้ดาวโลกกูเป็นแรงขึ้นหรอถ้ากูเป็น เอาไหม
ธรรมดาแปลงร่างไม่ได้
ใช้ไม่ได้อะท้าหมดเหี้ยท้าหมดหมดทุกอย่างแล้วหมดทุกอย่างไอ้เหี้ยกูหมดทุกอย่างแล้วไอ้เหี้ย
ไคเนอร์หมดก๊อก ก๊อกหมด
ไม่เอาหมดแบบหมดจริงเว้ยเหี้ยหมดแบบจริงเว้ย
กูไม่ไหวละมึงไปคุยอะไรกับตำรวจกูว่ากูยิงแม่งเลยละกันไอ้เหี้ย
<laughs> เชื่อเลยแม่งชักปืนออกมายิงอะตอนเนี้ย ถูกปะ
ไม่
มึงเอาอะไรออกมายิงอะ
อะไรวะ แล้วตอนนี้กูทำอะไรอยู่ อ๋อมุมกล้องกูน่าจะบั๊กไอ้เหี้ย
<laughs> ถ้ามึงต้องมาเล่นกับกูเว้ยมึงจะรู้เว้ยมุมกล้องบักที่แท้จริงคืออะไรกูทำแม่งบักได้หลายรอบเว้ย
อยากฟังที่น่าขำไว้อะ มึงอยากฟังอะไรที่มันน่าขำเปล่า
<laughs> อะไรวะ
กูกดตีแขน
เอาเหี้ย
ชิบหาย
จริงเหรอวะ
ไม่ขึ้นกราฟิกกูกด
มันก็แย่
กลับเข้าไปจะหายปะวะ
เหี้ย รอดูเดี๋ยวก็รู้
อย่างนี้นี่เอง
กูปรับเสียงนี่เนี่ย เสียงแม่ง skill แม่งโคตรดังเลย
กูอย่างเดียวอ่ะกูกลัวอย่างเดียวเข้าอย่าบักนะอย่าแปลงเป็นสีเขียวนะกดผิดจริงๆเว้ย
กูก็เพิ่งพูดเองอะ มึงลองเข้าเกมมาดิเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ทำไมวะ
อะไรวะกูจะเอาเยเขาหนึ่งไปเล่นเอาเยเขาหนึ่งไปเล่นบอกแอดมินแอดมินขอพลัง
ไม่เจอ
พอดีว่าไออีรหัสหนึ่งแม่ง
ไอ้เชี่ยว่า
อีเด็ก
มันไม่ได้กลายเป็นสี่แขนด้วยแม่งร่างปกติเลยเว้ย
อ้าว
โอเค ยังกี้
อีสุดท้ายมันกดเผลอกดแปลงสีแขนใหม่แล้ว
เป็นสี่แขนแล้วเอา
เอ้า
เฮลน่ะเฮลน่ะมึงนี่แปลงร่างนี่ stamina กูจะหมดแล้วกูกำลังจะตาย
เฮียกูจะใส่ฟ้าอะไรจะตาย
ไอ้ที่กูตายไอ้ไม่ใช่หาพ่อมึงเหรอ
ดามเวทูได
ใส่ฟ้าตายอ่ะมันเลย
ตายเลยแอนิเมชันหาพ่อมึงนานเหรอ
เฮ้ มึงได้ถูกฆ่า มึงฟังกูมึงมานี่เดี๋ยว มึงต้องถูกฆ่าเว้ยถึงมันจะหายเว้ยมาหันหลังมาเนี่ย กูเคย
แต่ถ้ามันตายมันจะไม่หายไม่ใช่เหรออะไรจะไม่ผิดอ่ะ
ไม่รู้
ใช่อ่ะ เฮ้ย skill ก่อน skill ยังอยู่ดี
แป๊บ
แต่แม่งตายเพราะแอนิเมชันตายหาพ่อมึงเหรอ
ขอเวลาแป๊บ
ทำไมไม่สั่ง ไม่ครับต้องเปลี่ยนกูบอกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย ไหนๆก็แปลงแล้วนั่นกูก็แปลงแล้วพวกมึงอยากเห็นของดีเปล่า
ครับกูเข้าไม่ได้กูไม่เห็นของดีกูไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แม่งเสียงแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ดังเลยกูบอกให้ตอนเนี้ย
โอ้ย โอ้ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยสตันเดสกาไว้ก่อนเนาะ
โคตรดังอะเสียงอะ
อ๋อ มาไม่
ต้องปรับให้แม่งเบากว่านี้อีกเหรอวะ
มา จะไม่มา
กูว่ากูปรับเบา
มา
แอบตาเปล่าไอ้พวกเหี้ย
แล้วนะ
นั่นแหละความคิดหมายของกู
ยังมาเข้าไป ลูกไม่เยอะไม่มาเข้าไปมา
ไม่ใช่มึงต้องตัดมันไว้อย่างนั้นเรื่อยๆ
กูพยายามอยู่เนาะไม่กูพยายามหิมะตกใส่มันตกมันไม่สตันไหวเหี้ยใช่ป่ะละ พยายามหิมะตกใส่มันอยู่เนาะ พยายามหิมะตกกูใครยิงกู
ไม่แจก
<laughs>
เอ๊ต้องเปลี่ยนไอ้ความคิดหัวโลก
กูเดียไอ้เหี้ยกูมานอนข้างๆมันเลยเหี้ยแล้วใครยิงกูเนี่ย
เอาปืน M16 ไล่ยิงมันทีดิ
โอ้ไม่ใช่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 เขา
มาชุบคนนี้ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ยนั่นขึ้นมา
เอาปืน M16 ไล่ยิงมันดิ
มึงไม่ต้องชุบมันนะ มึงไม่ต้องชุบมันนะ
ไม่
ไม่ต้องชุบไอ้ดำนะ
ใส่ชุบมันนะกูจะได้
อย่าชุบไอ้ดำนะถ้าไอ้ดำล้มอ่ะ ทิ้งแม่งให้นอนแบบนั้นแหละ
คืนนี้ที่นอนตัวไว้ไอ้เหี้ยมันไข่ชุบมันนะ
ชุบ
ดำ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 
เอ้ยกันกัน
ดำ ดำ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 
เราเข้าเกมได้นะเดี๋ยวกูกลางกันกดกลางอาณาเขตเลยเว้ย
อ้าวมันจะฝังมันแล้วมันจะไอ้เหี้ยมันจะฝังแล้ว
มันมายังมันมายัง
เอามันดิ
เดี๋ยวกูกลางอาณาเขตเดี๋ยวกูกลาง
ฝั่งมันดิ
นี่
อาณาเขตรอแป๊บรอแป๊บ
นี่นึกกัน
มันชุบไปยัง
อยู่นี่เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดดไอ้เหี้ยมันโดดมันโดด
มันหลุดมาแล้ว
เชี่ยอย่ามึงอย่ามึงอย่า
มาแล้ว
กูไม่ให้
ยัดเลยยัดเลยมันยัดเลย
กูกางอาณาเขตให้ทุกคนหยุดอยู่กับที่เลยทีเนี้ย เอาละแจ็คไม่แจ็คพอตไม่เป็นไร
ไม่ต้อง ไม่
ไอ้นาง
เอา
มึงรู้ปะ
เอ้ยมันหายไปไหนแล้ว
เมื่อกี้แม่งไม่ถ้าสมมติมันเปิดสีแขกกูจะไปขอไอ้ปืนโกโจปืนแดงจากไม่จากโยมิมาแล้ว
แอดมินไม่ใช่ดิแอดมินไอ้ดำช่วยกูด้วย
เออเสียงหายแหละ
ฝั่งมันพี่ฝั่งมัน ฝั่งมัน
จำใครวะนะ
ไอ้ดำมันมาแล้วไอ้ดำมันมา
ดำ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 
เอ้ยเอาเลย
อย่า อย่าเอามันขึ้นมาหาพ่อมึงเหรอ
เออ
อายมันหนีไปแล้ว
ยัยตัวสีแขนมันไปแล้ว
ไอ้ดำ
ไปไหน ปาตูแน่ไร
ไอ้ดำมันออกเกมไปแล้ว ไอ้ดำมันไป
อ้าวมึงเล่นดำเหี้ยอะไร
แล้ว
เฮียซัดดำเฮียกูซัดดัมมี่กูซัดโดนใครวะโทษ
เนี่ยไอ้ ดูกูเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่กูละหนที่สุดตั้งแต่ที่กูเคยเล่นมา
ไปหนึ่งนะเจอตัวแล้ว
ไป
มาตกไทยแลนด์ ไทยแลนด์
กับไคเนอร์
ไทยแลนด์แซม
ไป
โน อ๋อ
ไม่เอาการในเขตไม่มีการในเขตสวนกันทำไม
เอา ไม่ทันแล้วโอ้ย
เคล็ดวิชาลับอิเซไค
โคตรสิ้นหวังเลย
เหี้ย วิชารับคาถาหลบหนี
เคล็ดวิชาลับประจำตระกูลวิชาอิเซไค
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ใช่วิชารับก็เต็มเลยไอ้เหี้ย
เคล็ดวิชาลับวิชาอิเซไคไง
หายตัวแล้วเปลี่ยนอีกบล็อกเลยอ่ะ
ไม่กูหายไม่พอนะกูออกเซิร์ฟจริงเลยไอ้เหี้ย
กูออกมาปรับเสียงเลย
ยังไม่เลยนะเว้ยเมื่อมึงต้องตายไม่แต่ว่ากูไม่ตายหรอก
กูจะไปขอปืนเข้าหลังนะถ้ากูเจอเหตุการณ์แบบนี้นะกูจะไปขอไอ้ปืนแดงโกโจมาได้ยิงพวกมึงให้หมดเลยไอ้เหี้ย
บอกไว้
ปืน ปืนฟ้าตึงกว่า ปืนฟ้าโกโจตึงกว่า
ปืนแดง
เดี๋ยวปืนฟ้าเป็นปืน F16 อะ
ปื นแดงกับปืนฟ้ามันก็ one shot มันก็นั่นแหละ
ปืนสไน
อืม
เอาสไนไล่ยิงไคเนอร์เอาปืนแดงกลๆแม่งไล่ยิงไคเนอร์ ไคเนอร์ร้อง
ไอ้นี่ไง มันเปลี่ยน Xbox ไงวะจะได้ไปเปลี่ยน
ไม่รู้ ไคเนอร์น่าสงสารเหี้ย
เอาเอาเจอกัน
แม่งเป็น story วันแรกที่กูทำให้กูเหนื่อยแบบเหนื่อยมากยังไม่พอมันหนักกว่าเหนื่อยมากอีกเว้ย
ไอ้ไดโตะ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 ขึ้นมาพูดคุยกูดิ
เหี้ยไอ้ดำ ไอ้ดำ แม่งเอ้ย
ไอ้ดำมันออกเกมแล้วมันหายไปเลยไอ้ดำอ่ะ
แม่งเอ้ย
การคุมสภาพอยู่หนูคุมสภาพอยู่ในร่างนี้แต่มันที่ยากลำบากเหลือเกิน แม่งโดนไอ้แก่จากกดน้ำ
ทีนี้แหละเสียงเบาอีสัตว์ ทีนี้เสียงเบาอีก เมื่อกี้แม่งเสียงดังดังทีนี้เสียงเบา
อ่ะแล้วจะบอกแอดมินยังไงว่านี่เอาไว้แก่มันเปิดร่างเนี่ย
ไม่รู้ เอา
โอ้เรื่องไม่เรื่องกูเหลือ18กูจะตายฮะ
คอนเทนเนอร์กูไปโดนใครวะ เอา
จะตายแล้วจะตายแล้วพี่จ๋า
เอาเอานักเรียน เหลืออยู่ชิ้น
โดน โดนผม
เหลืออยู่ชิ้นหนึ่งชิ้นท้าย เอาไป
ยัง
มันอยู่ไหนอะสุกุนะ
มันไปแล้ว
ไม่อยู่ที่นี่นี่ มันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเลยครับ
มันไปแล้ว เหลือกันไม่กี่คนแล้วเหลือกันกี่คนละ2คน3คนเองเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ skill ใครอะเกือบตายเป็นเหลือแค่26ตอนนี้
คอนเทนเนอร์กูเอง
และอันนั้นสายฟ้าโคตรลำบากมันต้องกดย่ออย่างเงี้ยเรื่อยๆ
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย กลางอาณาเขต
แล้วตอนศึกกระชับมิตรอะคือคนมันงงว่ามึงชาร์จพลังได้ไง
แม่งทุกคนแม่งงงเว้ยวันนี้ในโลอ่ะคือแม่ง คือกูกลางอาณาเขตบ่อยจัดๆเลยถ้ามึงดูในโลอ่ะ กี่รอบวะเนี่ยกลางอาณาเขตอ่ะ
นั่นแหละ แต่ ไคเนอร์มันก็ยังแพ้พลังขึ้นเต่าสถาน พลังขึ้นเต่าขั้นโหด
โคตร โคตรพ่อโคตรแม่พลังขึ้นเต่าบอกให้อันนั้นอ่ะ กูโดนกูก็ตายได้นะ ถ้าถึงในโลเหลือ3คนอย่าบอกเขาปิดเซิร์ฟแล้วอ่ะ
มันยังไม่ปิดอ่ะอันนี้แต่แค่นี้เฉยคนมัน
ดูแป๊บถ้าเซิร์ฟปิดแล้วกูปิดไลฟ์ละแม่งเป็นวันแรกที่ไลฟ์กูมีอยู่3 EP ในตอนเดียว ในวันเดียวกูมีไลฟ์อยู่3ตอน
ไอ้หนุ่มเป็นไรว่าท่าเนี่ยอะไรขอจำอาคาเมคาเมห้าสู่อีกรอบหนึง
ขามเมขามเมห้า
ไม่ได้เลย
ไม่ท่าอะไรวะจำได้ว่าในโลนั้นไม่เห็นใช้นะ
ยังมียาอยู่ปะ
มีอยู่มีอยู่
ยังมียาอยู่ปะ
มีครับ
แบบเดี๋ยวรอตัวระเบิดเลยนึงอะไรกันอะไรกัน
3 2 1 แบะ
ฮะ
<laughs>
ถ้าล่างนี้มันเสร็จเมื่อไหร่แล้วตัวมันจะระเบิดเองเลย
ตัวแบะอัตโนมัติ
อ๋อ
อ่ะ
ระเบิดแรงไหมอ่ะพี่
ไม่หรอกมันตัวมันจะตายอ่ะ
มัน ไม่ละมันไม่มีผล
มันไม่มีผลต่อคนอื่นมันจะทำ
แค่ตายเฉย
โอเคครับพี่
อีกวิธีหนึ่งก็แค่ไปจุ่มน้ำเราเดี๋ยวไม่จุ่มน้ำปุ๊บตายเลย ไม่จุ่มน้ำแล้วเคยเดินจี้หายหมดเลย
โอเคครับ
มันอยู่ไหนวะ
มันตกแก้ว
ช่วย ช่วยส่งเคราะห์
ที่ที่
เอ้ย ส่งเคราะห์หนักกว่านั้นเว้ย อืม เอาละ
โอ้
ส่งเคราะห์หนักสุดเว้ย ทีเดียวแตก
ตัวแตกว่ะ
เอาละชุบได้เลยนักเรียน
โอเคครับ
แห่งวันแรกเลย
โรงเรียนที่เป็นนักเรียนแต่โรงเรียนมันไม่ได้สอนอะไรแล้ว
ไม่
เรียนล้าง
พอกลายเป็นโรงเรียนเรียนแบบที่แบบไม่สอนอะไรแล้วเว้ย เอ้ยปั๊บเอ้ยดูนี่ดูนี่ดูพลังกูเนี่ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอุตส่าห์บิดลอยอากาศได้ เหี้ย ปั๊บนักเรียนใหม่หรือว่า
จะได้ triple domain น่ะ
นักเรียนเก่า อันนี้นัก
triple domain เดี๋ยวนี้เลยก็เพราะไอ้แก่การในเขตบ่อยเกินไป
อันนี้นักเรียนใหม่หรือนักเรียนเก่าเนี่ย
เอ่
น่าจะใหม่นะ
ใหม่ครับ
ว้าวเพิ่งมาใหม่อ่ะ
ปีหนึ่งผมอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ว้าว
ครับครับครับ
อืม
ยังใช้วิชาเรายังไม่เป็นเลยครับยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใช้ได้แค่กระต่าย
อ๋อ ก็ถือว่าดีแล้ว อาจารย์ โอ้โหถอดเสื้อแบบนี้รู้สึกหนาวแต่ไม่เป็นไร เอ้ย มิโอ
อ่ะ
สัมผัสได้มันไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าพรุ่งนี้รู้สึกว่าลางไม่ดีแฮะพรุ่งนี้
เออไม่รู้แต่ที่รู้ถ้าใครทำร้ายครอบครัวอ้ายจะฆ่ามันด้วยพลังนิวเคลียร์เมื่อกี้
ไม่รู้มันสัมผัสแปลกๆก็รู้พรุ่งนี้อ่ะ มันลางมันบอกว่าแบบพรุ่งนี้แบบมันจะมีเรื่องอันตรายจะเกิดกับกูแน่ๆเว้ย เนี่ย ตรงกลางอาณาเขตบ่อยอีกแน่รอบหน้า ใช้คอนเทนเนอร์เล่นเลย
อย่างน้อยคู่มันยังที่แบบ สี่แขนนะ
อย่างน้อยตัวนู้นก็ไม่ใช่ใช้สี่แขนนะ เดี๋ยวมันต้องหาวิธีเปลี่ยนอยู่นะตอนเนี้ยเชื่อเถอะ สร้าง Xbox ขึ้นมาใหม่
ไอ้ดำนั่นใครกันแน่แล้วก็แต่ดำนั่นเป็นใคร
อยากรู้ใช่ไหมไซโตะไง
ใช่เออรู้แหละแต่หมายถึงว่ามันนี่เหมือนในนี่มันไซโตะมันโดนพลังความมืดแล้วมันกลายเป็นร่าง
เฮียดังดาร์กเฮียดาร์กไซโตะ
dark แบบแต่มึง dark จริงๆอะแม่งตัวสีดำเลย
โอ้ยเหี้ยกดผิดเผลอกดค้างอาณาเขต
ต่อเป็นคนดีบอกว่านี่ไงก็ต่อเป็นคนดีได้แค่ปกติไม่กลับไม่พอกลับเป็นตัวร้ายแล้วลูกก็เรียกดามไม่แก่
แป๊บ เดี๋ยวกูมากูปิดไลฟ์ก่อนแป๊บไหนๆก็ทั้งทีแจ็คพอตแตกด้วยอะ ทุกคน เอาว่าวันนี้ก็ขอไว้เพียงแค่เท่านี้แล้วกันนะทุกคน สิ้นสุดไว้ที่ฮายาโตะแจ็คพอตแตก นี่ <laughs> แม่งเต้นแล้วแม่งโชว์กล้าม โคตรเท่ เอาละสิ้นสุดอ้าวเชี่ยเผลอเปิดไมค์เหรอวะ
วันนี้มัน
เอาละ
วันนี้มันคือตัวแปร
สิ้นสุดไว้แค่ตรงนี้นะทุกคน ไว้ที่ฮายาโตะแจ็คพอตแตกแล้วเจอกันไลฟ์หน้าที่ผมบอกว่า
ตัวแปรตัว
รู้สึกแปลกๆโอเคเจอกัน